สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับพรบออนไลน์เบียร์นะครับศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ วันนี้นะครับพี่น้องนะครับจะมารู้จักให้ลึกซึ้งกว่านี้นะครับ ศรีกรุงโบรกเกอร์มันไม่ใช่แค่ธุรกิจขายพรบขายประกันแล้วได้ค่าคอมนะครับพี่น้องบางคนบอกเฮ้ยขายพรบขายประกันขายยากหรือเปล่าทำได้หรือเปล่าผมการันตีแล้วครับพี่น้องทุกท่านสามารถทำตรงนี้ได้แล้วก็สามารถเพิ่มรายได้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมด้วยศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับวิธีง่ายเลยนะครับผมหนึ่งแหละครับเราซื้อพรบซื้อประกันรถเราต้องซื้ออยู่แล้วครับและรถทุกคนก็ต้องซื้ออยู่แล้วดังนั้นนะครับสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่กฎหมายกำหนดไม่ต้องกลัวว่าจะขายไม่ได้นะครับและก็ดีกว่านั้นนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องคนไหนที่ไม่ชอบขายนี่แหละครับเป็นเสน่ห์ของธุรกิจเราไม่ชอบขายก็มีรายได้ทันทีนะครับโดยการเราเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วเราได้ซื้อถูกเรียบร้อยแล้วเราบอกต่อแค่นี้เองครับเราก็มีรายได้เราบอกต่อมากเราก็มีรายได้มากดังนั้นบอกต่อเพื่อนบอกต่อคนที่รู้จักบอกต่อหลายๆคน ที่อยู่รอบข้างเรานี่แหละครับคือการสร้างธุรกิจ เอ็ม จี เอ็ม ในศรีกรุงโบรกเกอร์เราไม่ต้องขายก็มีรายได้ทันทีกับพรบออนไลน์ by เบียร์นะครับผมพี่น้องที่สนใจหาหนึ่งอีกหนึ่งช่องทางนะครับในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ในยุคโควิดแบบนี้นะครับโดยทำงานในมือถือเครื่องเดียวเราทำงานออนไลน์นะครับพี่น้องทำงานในมือถือเครื่องเดียวพี่น้องทำได้ทุกคนไม่กระทบงานประจำแน่นอนครับผมการันตีได้เลยนะครับผม โทรมาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด สอง เก้า นี่แหละครับธุรกิจที่ไม่ต้องขายมีรายได้ทันทีพรบออนไลน์ by เบียร์นะครับผมโทรมาเยอะนะครับผมสวัสดีครับ